อะไรโอเคพี่สื่อสารอย่างนี้แล้วกัน ในบทที่เจ็ดเนี่ยนะให้เราสังเกตดูว่า ขึ้นต้นด้วยบทที่เจ็ด
ขอไมค์
นะเลขเนี่ยก็เป็นเลขเจ็ด เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าบทเนี่ยนะที่มีบทที่สาม
บทที่เจ็ด
บทที่เจ็ดนะบทที่แปด
บทที่สี่
นะไอ้พวกเลขบทที่สิบสอง ข้อก็เหมือนกัน ข้อสิบสอง ข้อสี่สิบเนี่ยเลขเลขที่มีอยู่เรื่อยๆนะอยู่หินพระกันดารสี่สิบปี พระเยซูคริสต์ถูกทดลองสี่สิบวันอะไรประเภทนี้นะ รวมกระทั่งเลขหก นะ บทพวกนี้จะมีความเนื้อหาสำคัญสำคัญ
เลขหกเลขมัน
นะ บทที่เจ็ดเนี่ยหัวข้อยก ยกเรื่องการแต่งงานมาเป็นอุปมา แปลว่ามาเปรียบเทียบ ถ้าเราเข้าใจบทที่เจ็ดเนี่ยนะ ถูกต้องชัดเจนนะ เราหลุดเลยเราหลุดจากธรรมบัญญัติเลย เพราะว่าโดยสรุปความเนื้อหาคร่าวๆบทที่เจ็ดกำลังจะบอกเราว่านะ ถ้าเราเข้าใจว่าบัญญัติเป็นศาสนา หรือบัญญัติคือการประพฤติตัวตามอักษร หรือบัญญัติคือ คืออะไรนะก็มันจะบอกเราว่า พอเรามารับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ย เราไม่เดินตามนั้นละ เราเดินตามใหม่แบบใหม่ นะ กำลังบอกแบบนั้นกำลังสื่อสารแบบนั้น โอเคนะเพราะพระคัมภีร์จึงยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นโดยยกตัวอย่างเรื่อง สามีภรรยา ยกตัวอย่างว่าในกอ นะ มีภรรยา ชื่อในขอ ถ้าเดิมทีแล้วเนี่ยถ้าในขอผู้หญิงเนี่ยไปมีชู้หรือไปผิด ผิดประเวณีถือว่าผิดบาปเลย ต้องต้องหินปาตาย เห็นไหมนี่พระคัมภีร์ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ แต่ถ้าเกิดว่าในกอแต่ในในกอสามีเกิดเป็นอะไรตายไป ในขอก็กลายเป็นผู้หญิงโสดก็กลายเป็นผู้หญิงที่แม่ม่าย นะเพราะฉะนั้น ในขอผู้หญิงคนนี้จะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนไหนก็ไม่ผิดละ ก็ไม่ผิดละเห็นไหม นะ พระคัมภีร์ก็เลยสื่อสารว่าบัญญัตินั้นมีอิทธิพลขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ โอเคนะนี่พระคัมภีร์มันสื่อสารอย่างนี้ว่าบัญญัตินั้นมีอิทธิพลก็ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นะก็ยกตัวอย่างว่าถ้าผัวเขาตายไปเมียก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้ ไม่มีใครมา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 ว่าว่านี่นอกใจเมียผิดชู้ร่วมอะไรพวกนี้ยกตัวอย่างเห็นไหมแต่ให้เราเข้าใจว่าพระคัมภีร์หมายความว่าเมื่อเราในอดีตนั้นเราเป็นอาจจะเป็นเมียของซาตาน ใช่ไหมเราจะเป็นเมียของธรรมบัญญัติ
อืม
นะแต่เมื่อเราเราเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วแปลว่าเราตายจากตัวเก่าแล้วเรามีชีวิตใหม่แล้ว นะเพราะชีวิตใหม่เราไอ้บัญญัติเก่าๆเลยจึงไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรา และเรากำลังบอกว่าอย่าไปดำเนินชีวิตอย่างเก่า นะให้เราดำเนินชีวิตแบบใหม่คือชีวิตฝ่ายพระวิญญาณคือชีวิตแบบพระเยซูคริสต์นั่นเองในความหมาย และหลังจากนั้นมาถึงมายกตัวอย่างในข้อเจ็ดให้เปรียบเทียบว่าบัญญัตินั้นน่ะดี ไม่ใช่ไม่ดี นะเพราะบัญญัตินั้นมีไว้ทำไมมีไว้ ก็ว่าไปแล้วก็เป็นจริยธรรม นะอ่าอ่าที่จะเริ่มมาเข้าใจได้ฟัง ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรว่าธรรมบัญญัติเป็นบาปหรือ เห็นไหม หาเป็นเช่นนั้นไม่บัญญัติไม่ใช่บาป แต่ว่าไม่ใช่เพราะธรรมบัญญัติแล้วข้าพเจ้าก็คงไม่รู้จักบาปแต่ธรรมบัญญัติทำให้รู้จักบาป นะทำมาเข้าใจดีนะบัญญัติดี ศีลธรรมดีศาสนาดี นะไม่ใช่ไม่ดี นะแต่เพราะสิ่งนี้จึงทำให้เรารู้จักบาป อาจารย์เปาโลจึงยกตัวอย่างว่า นะถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าอย่าโลภ เราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือโลภ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีข้อห้ามว่าอย่าโลภเราโลภเราก็ไม่ผิด เพราะมันมีข้อกำหนดไว้ว่าอย่า ห้ามโลภ แต่พอมันเริ่มมีข้อกำหนดว่าห้ามโลภพอเราโลภปั๊บเราเลยรู้เลย
ว่ามันบาป
ว่าเราผิด
ว่ามันผิด
บาปจึงคือคือความผิดที่ไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติ โอเคไหมอย่าลักขโมย ใช่ไหมยกตัวอย่างในเนี้ยในห้องเนี้ยถ้าเราไม่ตั้งกฎว่า เออใครมาสาย บาป เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ตั้งข้ามาสายข้าก็ไม่รู้สึกว่าข้าผิด แต่พอตั้งว่าห้ามมาสายมาสายบาปมาสายผิดพอกูมาสายรู้เลยกูบาป เพราะฉะนั้นไอ้กฎที่ตั้งมาห้ามมาสายดีไหมดี นะแต่เพราะความดีนี่แหละทำให้ข้ารู้จักบาป
อืม
โอเคไหมรู้จักว่าข้าผิด นะรู้จักว่าข้าถูกรู้จักว่าข้าผิดนี่ก็พระพีกำลังเปรียบเทียบแบบนี้โอเคนะ นะ
มันบัญญัตินั้นดี
ที่ เออนะบัญญัตินั้นดี
แต่ใช้ให้ถูก
อ่าเดี๋ยวเออมันมีมีอีกมีเยอะแยะเพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามว่าอย่าโลภข้าพเจ้าก็คงไม่รู้ว่าอะไรคือความโลภ
อืม
แต่ว่าบาปได้ถือเอาธรรมบัญญัติเป็นช่องเป็นช่องเห็นไหม
อืม
บาปมันเกิดมาจากธรรมบัญญัติ นะถือเอาธรรมบัญญัติเป็นช่องที่ไม่ได้ทำตามมัน นะ ทำให้ตัณหาชั่วทุกอย่างเกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้าเพราะว่าถ้าไม่มีธรรมบัญญัติบาปก็หาดำรงอยู่ไม่ ถ้าไม่มีธรรมบัญญัติบาปก็ไม่ดำรงอยู่ ใช่ไหม นะนี่คือความหมายถ้าไม่มีธรรมบัญญัติฆ่าก็ก็จะไม่มีก็ไม่รู้ว่ามีบาปโอเคนะ นะ เมื่อก่อนข้าพเจ้าดำรงชีวิตอยู่นอกเหนือธรรมบัญญัติแต่เมื่อมีธรรมบัญญัติขึ้นบาปก็เกิดขึ้น อันนี้บอกว่าสมัยก่อนข้าดำรงชีวิตโดยไม่รู้จักศาสนาเลยไม่รู้จักธรรมบัญญัติเลยโอเคไหม นะ อ่า
ไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ว่ามีบาปไม่ก็ก็เลยไม่มีบาปพอมาอยู่ปั๊บเลยรู้ว่ามีบาปยกตัวอย่างอย่างเจยกตัวอย่าง ก่อนนั้นข้าไม่ได้เรียนชนชาย ข้าไม่รู้หรอกข้าแต่งตัวยังไงก็ได้ใส่ไว้ผมยังไงก็ได้ นะพอเข้าโรงเรียนชนชายก็งงเลยเขาบอกห้ามไว้ผมยาว ห้ามใส่กางเกงสีนั้นสีนี้ห้ามใส่รองเท้าหัวแบบนั้นหัวแบบนี้นะข้าเลยรู้ไว้ว่าข้าบาปข้าผิดข้าผิดกฎข้าผิดกฎเห็นไหมนี่คือยกตัวอย่าง นะ แต่เมื่อมีธรรมบัญญัติเกิดขึ้นบาปก็เกิดขึ้นและข้าพเจ้าก็ตาย อันนี้เขาบอกว่าบาปพอมีบาปปั๊บเราก็ตาย แต่จริงๆแล้วให้เข้าใจว่าคนเราตายก่อนมีธรรมบัญญัติ โอเคไหมธรรมบัญญัติมาแต่สมัยโมเสสแต่มันมีคนตายมาก่อนสมัยโมเสสแล้ว ตายมาแต่สมัยเริ่มมีโลกโลกมาแล้วโอเคนะเอาละ <coughs> พระบัญญัตินั้นซึ่งมีขึ้นเพื่อการดำรงชีวิตนี่คือหัวใจไฮไลท์ข้อนี้ บัญญัตินั้นดีดียังไงดีเพราะแบบนี้ดีเพราะว่ามีไว้เพื่อดำรงชีวิต นะดำรงชีวิตคืออะไรคือให้มนุษย์มันอยู่ในกรอบไม่ กรอบเขตไม่ทำอะไรตามอำเภอใจ เห็นไหมอ่าจริงๆเนี่ยบัญญัติมีไว้เพื่อการดำรงชีวิตนี่คือบัญญัตินั้นดี เห็นไหมโอเคนะ ก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าจำต้องตาย นะ
เขาก็ว่าทำไมไม่มีข้อสิบ
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต่อให้ เดี๋ยวเพราะตรงนี้เดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ เพราะว่าบาปได้ถือเอาธรรมพระบัญญัตินั้นเป็นช่องทางล่อลวงข้าพเจ้า นะล่อลวงไปว่าอะไรรู้ไหมล่อลวงว่าอะไรไหมเฮ้ยไอ้ไอ้ศาสนานี่ดีนะ มันมาล่อลวงเราไงล่อลวงว่าเฮ้ยทำเดินตามบัญญัติเนี่ยดีเป็นสิ่งดีโอเคไหมนะเออไอ้อะไรเนี่ยดีแต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างไปอ่านเนื้อที่รู้ว่าทำไมถึงถูกล่อลวงเพราะอะไรอ่ะยกเลยก็ได้เพราะบอกว่าไม่มีใครทำครบทุกข้อ
เสนอ อืม
เพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้ครบทุกข้อก็ถือว่า <coughs> ไม่ได้ทำแต่ข้อเดียว
อืม
<coughs> เข้าใจยัง นี่คือบัญญัติมาล่อลวงเรา เหมือนกับมาตั้งกฎในนี้ตั้งกฎแล้วก็ตั้งกฎว่าห้ามหาว ห้ามง่วง
พูดพูดแล้วก็อยากจะหาว
ห้าม ห้ามพูด
เออ
ห้ามนู่นห้ามนี่โอเคไหมดีไหมดีเห็นไหม แต่ไม่มีใครทำได้
แต่มันทำไม่ได้ไอ้อ้อมทำไม่ได้คนแรก
แต่ทำไม่ได้
ที่มันทำแล้วหนูก็เลยตาม
เห็นไหม โอเคไหม
หาวอ่ะมันติด
นี่ยกตัวอย่างนี่กำลังยกตัวอย่างแบบนี้นะโอเคนะ
แกล้งวัว
นะ
ยิ่งห้ามยิ่งยุ
เพราะว่าบาปได้ถือเอาพระบัญญัตินั้นเป็นช่องทางล่อลวงข้าพเจ้า
เออมันแหละมันล่อลวงเรา
นะล่อลวงอะไรล่อลวงให้เราอยากเป็นคนดีไง
ใช่
ล่อลวงว่าอะไรถ้าทำดีแล้วได้ไปสวรรค์ ทำดีได้ทำบัญญัติครบแล้วได้ไปสวรรค์ล่อลวงแต่มหารู้ไหมมันไม่มีใครทำได้
ใช่ รู้นี่แหละนะไม่ได้
นะโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดพี่จะอ่านกาลาเทียฟังเดี๋ยวจะไว้พี่พูดเองเอาพระคัมภีร์ไปเลยอยู่ในกาลาเทีย แล้วก็แม้กระทั่งอยู่ในฮีบรูด้วยเอาดีก่อนว่าที่มันทำไม่ได้เขียนไม่ตรงไหน เอ่อกาลาเทียบทที่สามข้อสิบ
สี่
กาลาเทียบทที่สามข้อสิบ เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาป เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่มิได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในพระหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาปเห็นไหมต้องทุกข้อ
อืม ต้องทุกข้อ
เห็นไหมก็เหมือนกับพี่พี่ยกตัวอย่างเสมอไงว่าในคุกเนี่ย นะมันถูกติดคุกในกรณีค้ายาบ้าแต่มันไม่มีผิดข้ออื่นเลย
อืม
อ่ามันผิดข้อเดียวก็ติดคุก
แต่มันก็ติดคุก
เห็นไหมโอเคนะ ข้อสิบเอ็ดเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมโดยสายพระเนตรของพระเจ้าได้ด้วยธรรมบัญญัติเลย
อืม
โอเคนะอ่า ทีนี้พี่จะดูอีกข้อนึงให้ดูว่ายากอบบทที่สองหรือสามไม่รู้ข้อสิบ ดูที่ยากอบ สงสัยบทที่สอง
ยากกว่า ที่
อ่าบทที่สองข้อสิบ
ที่สองข้อ
อ่านะพี่อยากให้ฟังนะ เพราะว่าผู้ใดรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดแต่ผิดอยู่ข้อเดียวผู้นั้นก็เป็นผู้ผิดธรรมบัญญัติทั้งหมด
ก็
อืมอืมลำบากค่ะ
เห็นยัง
ผิดข้อเดียวเองนะเนี่ย
เออกำลังหมายถึงว่าไม่มีทางบริสุทธิ์ได้หรอกน้ำแก้วเนี่ยดูสะอาดแต่มีเชื้อโรคนิดเดียวก็ไม่ได้ เห็นไหมนี่จึงแปลว่าธรรมบัญญัตินั้นดี
ข้อสิบ ยากกว่า
เห็นไหมธรรมบัญญัตินั้นดีนะจึงธรรมบัญญัตินั้นจึงล่อลวงข้าพเจ้า ล่อถูกเราถูกธรรมบัญญัติล่อลวง นะ แล้วก็เลยบอกให้เรามีบาป โอเคนะโอเคนะฟังนี้ เหตุฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งบริสุทธิ์ และข้อบัญญัติก็บริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม เห็นไหมถามว่าดีไหมดีแต่ทำไม่ได้ มันถึงต้องมีพระเยซูคริสต์มาทำแทนไง เห็นไหมเพราะบัญญัติทั้งหมดในโลกนี้ทั้งหมดสรุปแล้วเป็นสองคำรักพระเจ้าสุดใจรักเพื่อนบ้านดุจรักตนเอง
รักเพื่อนบ้าน
และพระเยซูเนี่ยมาทำธรรมบัญญัติให้ครบถ้วน นะ สรุปแล้วง่ายๆก็คือว่ากำลังจะสื่อสารให้เรารู้ว่าศาสนาทั้งหมดบนโลกใบนี้กำลังแปลมาแล้วจริงๆว่าให้รักพระเจ้ากับรักเพื่อนบ้าน นะ ดุจรักตนเองแต่คำว่าดุจรักตนเองนั้นมันซ่อนความหมายว่าต้องรักแบบพระเจ้า ไม่มีใครทำได้เห็นไหมพระเยซูคริสต์มาทำแทน นะ นี่คือความหมายและยังมีในบทโลบทที่สองอีกว่าทำมาอย่างนั้นดีเราจะรู้ว่ามันดียังไง นะแต่มันมีสิ่งนี้พระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าต้องการสิ่งใหม่อ่ะพี่เปิดโลบทที่สอง
โลที่สิบสอง
เอ่อข้อสอง ฟังนะ ตรงนี้ใช้บ่อยพูดบ่อย
ยากก็
โยมมันจะเข้าใจนะอย่าประพฤติตามอย่างคนยุคนี้ อาพี่ขยายให้มาเข้าใจมาเข้ากับที่เจแบ่งปันเลยเพราะคนยุคนี้ประพฤติแบบคนที่สามียังไม่ตาย
สามียังไม่ตาย
ตามศาสนาทั่วไป
นะประพฤติตามแบบที่สามีภรรยายังไม่ตายจากกันยังมีกติกาควบคุมเขาอยู่ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจะเปลี่ยนใหม่นั่นคือเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ให้เป็นพฤติกรรมที่เอ่อ
สามีตาย
เอ่อตายแล้วคือมีสามีใหม่แล้วคือสามีใหม่คือพระคริสต์
ภรรยาตาย สามีใหม่เออเออสามีใหม่คือพระคริสต์
โอเคไหมนะ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะไล่จะได้รู้ว่าอะไรดี
อะไรดียอดเยี่ยม
ธรรมบัญญัติดี
อืม
อะไรเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าชอบพระทัยที่ให้เราเปลี่ยนแปลงใหม่ เพื่อจะได้อะไรดียอดเยี่ยมจะได้เรามารู้จักสิ่งที่ดียอดเยี่ยมดีกว่าดี
ดี
ใช่ไหม
โคตรพ่อโคตรแม่ดี
ดีจ้า
นะดีกว่าดีโอเคนะเรียกว่าดียอดเยี่ยมเอาละ
ดีกว่า ดีกว่าดีอ่ะ
ก็
Very good.
อ่า
Very good.
กลับมาโรมบทที่เจ็ด
ดีกว่าดี
เห็นไหม นั่นคือ อยู่บนบรรทัดบนสุดในข้อหก เพื่อเราจะได้ไม่ประพฤติตามตัวอักษรในประมวลกฎธรรมบัญญัติเก่า เห็นไหมนี่คือประพฤติตามคนยุคเก่า เห็นไหมและดำเนินชีวิตในใหม่ตามลักษณะพระวิญญาณนั่นคืออุปนิสัยใจคอเปลี่ยนแปลงใหม่ โอเคนะเข้าใจนะเข้าใจนะนี่แหละดียอดเยี่ยม โอเคนะนี่คือสุดแล้วอย่าดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของผัวเก่าให้เดินชีวิตในกรอบของผัวใหม่
หัวใหม่
กลับบ้านไปนี่แหละคงจะหนาว
เทปเลย หาผัวใหม่
คุณไปหาผัวใหม่ให้เทพเลย
กลับไปบอกกับสามีเลยเองยุ่งยากนะกูหาใหม่ เขาไม่ยุ่งยากเหมือนเองไม่มีกฎบ้าเหมือนเอง
เออมีกฎมากแล้วใช่ไหม
ใช้เงินเยอะหน่อยก็บ่นโอ้ย
ซื้อกระทะก็บน กระทะพ่อกระทะแม่งใบละหมื่นฟังให้มันจบหน่อย
เออ เนาะ
โอเคนะ
มาเก็ตคิงอ่ะ
ทีนี้ทีนี้เราเข้าใจว่าไอ้พระคัมภีร์ที่สื่อสารมาข้อเจ็ดจนถึงข้อสิบสองเนี่ยนะพงต้องการสื่อสารว่าบัญญัติมีไว้เพื่อให้รู้ว่ามนุษย์เป็นคนบาป
อืม บัญญัติไว้ให้มนุษย์รู้ว่า
เออเพื่อให้มนุษย์รู้ว่ามนุษย์เป็นคนบาป
คนบาป
ถ้าไม่มีบัญญัติมนุษย์จะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนบาปจึงสร้างบัญญัติมาเพื่อรู้ว่าเองทำไม่ได้โอ้ยข้าบาปแต่จริงๆแล้วไม่มีบัญญัติเองก็บาป
อืม
เองเป็นคนบาปอยู่แล้ว ดูข้อสิบสี่นะ
มา เกิดมาก็แบบ
เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นมาโดยฝ่ายพระวิญญาณแต่ว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ใต้อยู่ใต้บาป กำลังบอกว่าข้าเป็นมนุษย์ข้าไม่มีทางทำบัญญัติได้หรอก เห็นไหมเพราะบัญญัติมันมาจากนู่นทูตสวรรค์นู่นกับพระเจ้าคุยกันนู่นแล้วกำหนดมา แต่สมัยโมเสสขึ้นไปบนภูเขาอะรับบัญญัติมาน่ะน่าจริงๆอ่านให้ดีๆนะหมายถึงมาจากทูตสวรรค์คือพวกซาตานกับพระเจ้าตกลงกัน นะซาตานกำหนดให้มามนุษย์ต้องทำแบบนี้ ถึงจะไปสวรรค์ได้ ถึงจะพ้นจากบาปในอดีตเชื้ออาดัมได้ เห็นไหม อาจารย์บอกว่าข้าเป็นคนข้าจะไปทำของที่ฝ่ายวิญญาณเสนอให้ทำได้ยังไง นี่เราพูดอย่างนี้ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้า ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชัง นี่อาจารย์เปาโลเริ่มเสนอให้คนเข้าใจแล้วเห็นไหมเองรู้ว่าบุหรี่ไม่ดี ถามสิถามคนสูบบุหรี่รู้ไหมรู้ครับบุหรี่ไม่ดีครับแล้วสูบทำไมเลิกไม่ได้ครับ
ไม่รู้ครับเลิกไม่ได้
มีหมอหมอเพื่อนหมอพี่ชายเพื่อนกันนะนั่งคุยทุกพี่ที่กรุงเทพอ่ะให้พวกมึงอย่าสูบบุหรี่อะไรนะแม่งหมอแม่งพ่นหุยหุย
อืม
นะ รุ่นพี่กันสองสามปีเลยสนิทกันไงอ่ะแล้วพี่มนัสพี่พี่หมอพี่ทำไมพี่สูบอ่ะเออมึงปล่อยกูนะกูไม่เป็นไรหรอก
อืม คนไม่สูบบุหรี่ก็เป็นคนไม่สูบบุหรี่ก็เป็นคน
เป็นอย่างเงี้ย อ่ะไปดูพ่อแม่เขาสอนลูกดิลูกอยากกินเหล้านะอย่าสูบบุหรี่นะพ่อแม่แม่งดูเฉยเลยพ่อแม่กินเฉยเลย
นะ ใช่
ถามว่ารู้ว่าดีไหมรู้ว่าดีแต่ทำไม่ได้
ใช่
อืม
เห็นไหม อาจารย์เปาโลถึงบอกยกตัวเองยกตัวเองขึ้นยกตัวเองขึ้นมาเปรียบเทียบว่าข้าพเจ้ารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีแต่ข้าพเจ้ายังทำอยู่
อืม
เหตุฉะนั้นถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำ ไม่อยากทำเลยไม่อยากสูบบุหรี่เลยนะไม่อยากกินเหล้าเลยไม่อยากล่วงประเวณีเลยไม่อยากนู่นเลยนะแต่ยังทำอยู่ และข้าพเจ้ายอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดี เห็นไหมรู้ว่าเขาห้ามอย่างเงี้ยดีรู้เลยเพราะว่ามันเป็นจริยธรรมของสังคม ไม่งั้นลูกหัวใครเอ่ยทรัพย์สมบัติใครเอ่ยปล้นกันชิบหายหมด
อืม
เห็นไหม ข้อสิบเจ็ดดูนะ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมิใช่ผู้กระทำ ไฮไลท์เลยถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ อาจารย์เปาโลจึงบอกข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนทำก็ข้าพเจ้ารู้นี่ ข้าพเจ้ารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าดีก็ไม่ทำรู้ว่าไม่ดียังทำอยู่เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว
บาปที่อยู่ในตัวทำ
ข้ารู้ตัว แสดงว่าข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ทำ ไฮไลท์เลย เห็นไหมแสดงว่ากูเป็นคนบาป บาปในตัวข้าพเจ้าทำหมายถึงเรามีเชื้อบาปอยู่เราอยู่ใต้อิทธิพลของบาป
รู้แล้ว
บาปที่อยู่ในตัวเรามันมีอยู่แล้วไม่ต้องมีธรรมบัญญัติข้าก็เป็นคนบาปอยู่แล้ว เข้าใจอย่าง
ใช่
พระธรรมบัญญัตินั้นมีมาเพื่อให้มนุษย์รู้ว่าให้มนุษย์รู้ว่าเจ้าเป็นคนบาป
อืม
ถ้าบอกว่าเองเป็นคนบาปมันไม่รู้หรอกถ้าตั้งกฎมา
รู้ทันที
รู้เลยเอ้ยกูทำไม่ได้บาป นะพระคัมภีร์ต้องสื่อสารให้รู้ว่าเดิมทีมนุษย์เป็นคนบาปอยู่แล้วอยู่ใต้โทษบาปอยู่แล้วนะไม่ต้องมีธรรมบัญญัติมันก็บาป แต่ตั้งมาเพื่อมันยอมรับว่าเออข้าพเจ้าเป็นคนบาปเพื่อครับมันจะใฝ่หาเพื่อจะเป็นคนดี ใฝ่ไปใฝ่มาจนกระทั่งเจอพระเยซูคริสต์ นี่คือวัตถุประสงค์ของพระเจ้า โอเคนะ ด้วยว่าในตัวข้าพเจ้าคือในตัวข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลยเพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่ซึ่งจะกระทำดีนั้นข้าพเจ้าหาทำไม่
เราทำได้ไหม
เห็นไหม
เราได้ทำก็ทำไหม
นี่ นี่คือคือตัวนี้แสดงว่ามนุษย์รู้ดีรู้ชั่ว ใช่ไหม สรุปแล้วแปลแปลมาเอาไปแปลว่ามนุษย์ทุกคนรู้ดีรู้ชั่วใช่ไหมเพราะอะไรเพราะบรรพบุรุษกินไปแล้ว อาดัมกับอีฟกินรู้ดีรู้ชั่วไปแล้วมันจึงมีรู้ดีรู้ชั่วอยู่ในตัวเรา เห็นไหม
อีฟ
นะ ที่ซาตานมันบอกไงเจ้ากินแล้ววันนั้นเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า
อืม
คือเจ้าจะรู้ดีรู้ชั่ว
มาเข้ามา
แต่เจ้าต่างกับพระเจ้าตรงไหนเจ้าอยู่ใต้ใต้อำนาจความดีความชั่วแต่พระเจ้าอยู่เหนืออำนาจความดีความชั่ว
มีฤทธิ์ อำนาจมาร
อืม
เนี่ยมันพูดไม่หมดเนาะ
นี่
มันล่อลวงมากเลย
มันบอกไม่หมดมันหลอกไงมันหลอก
มารมันพูดไม่หมด
มันมันพูด
จริงไง
มารมันไม่พูด
สั้นไป
เออ
หมดเลย
มันพูดสั้น
มันล่อลวงอ่ะ
มันพูดได้แบบว่าคนบาปก็เชื่ออย่างนี้ไง
ใช่
เข้าใจไหม
ก็รู้
มันพูดสั้นอ่ะมันไม่พูด
เข้าใจไหม อ่า
มันถึงว่า
ยาว
ก็เหมือนกับตอนสาวๆหนุ่มๆจีบกันนะมึงพูดไม่หมดเลย
ๆเออใช่
เออ
รู้อย่างงู้นอย่างนี้ตามเจน้องทุกอย่าง
ใช่ไหม เออ
เจอจ้าหมื่นห้าเลย
พอกระทับพอกระทับแค่เขาบอกว่าเหมือนหักกระทับพอกระทับแม่มึง
อ่าข้อสิบข้อสิบเก้าด้วยว่าการดีซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่ว
ทำไม่ได้
ซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่
นะปรารถนาทำยังทำอยู่
เห็นไหมข้อยี่สิบ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำไฮไลท์เลย แต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้กระทำ
เข้าใจพูดเนาะ
ใช่ไหม
อืม
คราวหน้าเราไปทำผิดกับ
ทำผิดบอกว่าบาปบาปมันสั่งให้ทำบาปมันสั่งให้ท
สามีภรรยาบอกว่าเออฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่
แต่ดีได้แก้ตัวอยู่อ่ะ
ฉันไม่ได้ทำนะ เธอไม่เชื่อเปิดพระคัมภีร์บทที่เจ็ดดูสิว่าฉันไม่ได้ทำ
ใช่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 ไม่ได้ทำนี่
นะแต่ฉันสู้มันไม่ได้
ที่ฉันอยากได้กระทะกระทะฉันก็ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ตัวฉัน
ที่ฉันซื้อกระทำไม่เพราะฉันซื้อนะไม่ใช่ไม่ใช่
บาปไม่ทำอะไรตามันอยากได้
ใช่เออ
บาปมันอยากได้
พอมารมันบอกว่าแถมตะหลิวก็ทนไม่ไหวแล้ว
มันมันบอก
มาขอขอโทรโทรภายในสิบนาทีได้ไหม
มันมันบอกแค่
เดี๋ยว
มันมาล่อลวงหนูแถมกระทะแถมตะหลิว
ครับมัน
เออ
เออ
เลยอยากได้
เออ
ใครก็ไม่อยากได้หรอก
เดี๋ยว ข้อยี่สิบสี่โอ้ยเห็นไหมอาจารย์เปาโลร้องโอ้ยเห็นไหม คนไหนก็ตามเนี่ยนะที่รู้จักตัวเองและมองเห็นตัวเองว่าตัวเองเป็นคนมีบาปอยู่นะมันจะร้องคำนี้ออกมา
น่าสมเพ ช เออสมเพชฉันยิ่งกระไร
โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าอนาถอะไรเช่นนี้
น่าสมเพช
เห็นไหม
น่าสมเพช
โอ้ยสงสาร
ใครจะช่วย
น่าสมเพช
ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้ซึ่งเป็นของความตายได้
เนาะน่าสงสารอ่ะ
แปลว่าอะไรใครจะช่วยข้าพเจ้านี้ให้พ้นจากความตายหมายถึงพ้นจากอำนาจบัญญัติหรือพ้นจากอำนาจของของศาสนาได้
จากอำนาจ
เห็นไหม คือพระเยซูคริสต์เท่านั้น
อืม อำนาจศาสนา
ข้อยี่สิบห้าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าเชื่อฟังกฎของพระเจ้าแต่ด้านฝ่ายเนื้อหนังของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นทาสกฎแห่งบาป แปลว่าอะไรจิตใจอยากจะเป็นคนดีเชื่อฟังพระเจ้าแต่ร่างกายเป็นทาสของบาป เห็นไหมแพ้มันสู้มันไม่ได้
แค่นี้หนัง
นะเพราะเราไม่อยากทำมันอยากทำ เราเราอยากทำดีไอ้ข้างในมันไม่ให้ทำนะอยากทำชั่วไอ้เราไม่อยากทำชั่วข้างในอยากทำชั่วสู้ไม่ได้จึงมาเริ่มบทที่แปด เห็นไหมหัวข้อชีวิตฝ่ายพระวิญญาณ นะแล้วก็ไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยเริ่มพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วถ้าใครพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรพระเจ้า